สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระผงจักรพรรดิหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับผม เป็นพิมพ์ หลวงพ่อทวดในใบโพธิ์นะครับผม นะครับพระผงจักรพรรดิหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะก็ทำจากผงศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับผงจักรพรรดิหลวงปู่ดู่วัดสะแก นะครับผงน้ำมนต์ผงพระกูเก่า นะครับสารพัดเลยนะครับผงหลวงปู่โต๊ะผสมกัน นะครับหลวงตาม้าท่านรวบรวมผงไว้เยอะแยะมากมาย นะแล้วก็มาสลิดมาสร้างเป็นพระ นะครับ ทุกองค์นะครับทำที่วัดถ้ำเมืองนะนะครับแม่ชีพระเนรจะเป็นคนเท นะครับไม่เหมือนกับของสมัยหลวงปู่ดูหลวงปู่ดูเนี่ยบางทีก็จะ ให้นะครับญาติโยมที่มากราบท่านช่วยกันเท นะครับต่างกันตรงนี้นะครับผม เทก็บางองค์จะมีพระธรรมธาตุเสด็จหลวงตาก็ไม่ค่อยอธิบายนะครับตรงนี้แต่ถ้าเป็นหลวงปู่ดูท่านจะบอกว่าเป็น เป็น พูดพุทธเจ้าเป็นพลังงานพุทธเจ้านะครับที่ทิ้งเอาไว้แล้วก็วัตถุมงคลไหนที่มีความ สะอาดความศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีพระธรรมธาตุเสด็จไปอยู่ นะครับ ดังนั้นท่านใดที่ต้องการวัตถุมงคลที่ผลิตจากวัดแท้ๆนะครับไม่ได้ นะครับไม่ได้จ้างโรงงานผลิตอะไรต่างๆนะครับพระผงจักรพรรดิหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะแน่นอนเลยครับทำจากวัดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หลวงตาม้าก็อธิษฐานจิตด้วยพลังนะครับคาถาจักรพรรดิ นะครับปัจจุบันก็มีความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นมากมายนะครับ ส่วนรูปหลวงปู่ดูเนี่ยนะครับสมัยที่ รูปหลวงหลวงปู่ทวดเนี่ยสมัยที่หลวงปู่ดูยังมีสังขารอยู่นะครับ มันมีบางครั้งนะครับท่านเสก พระที่มีรูปหลวงปู่ดู นะครับลูกศิษย์ที่ได้ไตรสรณคมก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ยก็จะบอกว่า เอ๊ะทำไมมีพลังงานอยู่แล้วจริงๆหลวงปู่ดูไม่ต้องเสกก็ยังมีพลังท่านก็หัวเราะท่านก็บอกว่า รูปลักษณ์หลวงปู่ทวดเนี่ยจะมี พลังงานอยู่ตลอดแต่ว่าต้องเสกเพื่อให้ นะครับ ญาติโยม นะครับลูกศิษย์เกิดความมั่นใจนะครับ ฉะนั้นก็เนี่ยก็เลยคนที่ห้อยพระหลวงปู่ดูเออหลวงปู่ทวดเนี่ยก็จะมี ความปลอดภัยนะครับผม นะครับป้องกันอุบัติภัยอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับ ป้องกันภัยร้ายร้ายแรงต่างๆนะครับองค์นี้พระธรรมธาตุเสด็จเยอะเลยนะครับผม ที่ปากของของหลวงปู่ทวดท่านก็มี นะครับมีเม็ดหนึ่งเป็นผลึกแปดเหลี่ยมนะครับผม ซึ่งอธิบายด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ลำบากนะครับเพราะว่าพระผงจักรพรรดิทำจากพวกผงซีเมนต์ขาวแล้วก็ นะครับผม ผสมพวกผงศักดิ์สิทธิ์ แต่ทำไมถึงมีพระธรรมธาตุเสด็จได้แล้วก็เก็บไว้นานๆเนี่ยหลวงตาม้าบอกว่าเคยทำหล่นมาทีแตกนะครับข้างในเป็นแก้ว นะครับซีเมนต์ขาวกลายเป็นแก้วได้ก็เป็นสิ่งที่เป็นอจินไตย นะครับ เหนือความคิด นะครับเหนือความ สามารถทางด้านวิทยาศาสตร์จะอธิบายได้ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ